เข้าตาโดนใจใครบางคนมากๆนะคะ ตัวตนใหม่ของคุณค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นอิสรภาพเป็นเสรี จนทำให้ใครบางคนค่ะ ต้องมาตกหลุมรักมาคลั่งรักจากพลังงานใหม่ของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ น่าหลงไหลค่ะ ทำให้เขาจ้องมองแบบสะดุดตาสะดุดใจน่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ จนเขาอดใจไม่ไหวค่ะ อยากจะเสนอตัวเสนอใจมามอบกายถวายใจให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะว่า ใครคนนี้ค่ะที่มาหลงเสน่ห์มาหลงมนต์ขลังของคุณจะเป็นใคร แล้วความรักของเขาไม่ใช่ความรักธรรมดานะคะ เป็นความรักแบบสาย support เสือมากับพระจันทร์ค่ะ คนที่ดูยิ่งใหญ่คนที่ไม่เคยลงรอยลงล็อกกับใคร ต้องมาเป็นคนที่ไว้ใจคุณที่สุด มันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูให้คุณกันค่ะ จากไพ่สองสำรับนี้ของเรานะคะ ความรักต้องหวานฉ่ำในแรนดอมนี้ค่ะ ขอให้คุณเจอพลังงานคลั่งรักที่เป็นคนที่เขาเต็มใจอยากจะรักคุณจริงๆนะคะ ไม่ว่าความรักครั้งนี้คุณจะต้องการหรือไม่ แต่มันจะเป็นพลังงานที่ดีที่เกิดจากตัวตนใหม่ของคุณค่ะสำหรับนี้นะคะ มาพร้อมกับดอกกุหลาบสีแดงของเราค่ะ เราไปดูกันนะคะ พลังงานของคนคลั่งรักคุณในตอนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย ใบแรกออกมาเลยค่ะ วิ่งตามมาเลยค่ะ เจ็ดเหรียญเห็นไหมคะ เจ็ดเหรียญวิ่งเข้าปราสาทค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและแสนไกล กว่าที่คุณจะหาตัวตนของตัวเองเจอ มันไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วแรนดอมนี้นะคะ ใบแรกออกมาเป็นเจ็ดเหรียญ คือคนที่ฝึกตัวเองอย่างหนัก ไม่ใช่เพื่อที่จะให้ใครมาตกหลุมรักนะคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่เพื่อความรักในตัวเอง เพื่อคุณค่าในตัวเอง เพื่อความสุขของตัวเอง จะไม่วิ่งไล่ตามใครทั้งนั้นค่ะ ไม่เอาแล้ว ขอวิ่งไล่ตามพลังงานของตัวเอง ขอ up level up พลังงาน ตกหลุมรักตัวเองมันดีจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยไปนิดนึง แต่มันก็ดีกว่าที่จะเอาหัวใจไปฝากไว้กับใคร จะเอาหัวใจไปให้ใครวัดประเมินค่า หรือเอาไปเป็นตัวเลือกเป็นทางผ่านของใคร มันคงไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แรนดอมนี้ค่ะ เป็นแรนดอมของคนที่ทำให้ตัวเองนะคะ เป็นที่รักของตัวเอง ปังเกินต้านละค่ะ เจ็ดเหรียญ ถ้าจะทุกข์ก็ขอทุกข์เพราะตัวเอง ถ้าจะลำบากก็ลำบากเพราะการฝึกฝน การเตรียมพร้อมตัวเองเพื่ออนาคต การอยู่รอด การเอาตัวรอด นี่คือสิ่งที่คุณจะลงทุนกับตัวเอง ความรู้ความสามารถ รวมไปถึงการใส่ใจสุขภาพ นี่คือสิ่งที่คุณอยากวิ่งไล่วิ่งตามที่สุดนะคะ ไม่ขอวิ่งตามใคร ขอวิ่งตามความสุขของตัวเองก็พอค่ะ แล้วเจ็ดเหรียญนี้นะคะ มันจะเป็นที่มาของคนที่เขากำลังจะมาตกหลุมรักคุณมาคลั่งรักคุณ เป็นพลังงานใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา มันไม่ใช่แค่คุณพยายามนะคะ คุณเห็นเป้าหมาย คุณเห็นเส้นทางที่คุณอยากจะไปนะคะ และมันไม่ใช่แค่ตัวคุณเท่านั้น ที่ต้องการมาเส้นทางนี้นะคะ คนอื่นก็มีค่ะ คุณเห็นไหมคะ นั่งที่ประตูค่ะ คุณเห็นคนที่ไปแล้วไปไม่ถึงไปแล้วไปไม่รอดอัพเวลไม่สำเร็จ ตายกลางทางก็มี แต่มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือว่าขนลุกใดๆนะคะ ยิ่งทำให้คุณรู้สึกอยากสู้ อยากไปให้ถึงฝั่ง คุณไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นทำไม่ได้เราก็คงทำไม่ได้ไม่ใช่นะคะ นั่นไม่ใช่คุณค่ะ คุณคือผู้ที่ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้ใด คนอื่นทำไม่ได้ไม่เป็นไร คุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ในเส้นทางนี้ก็ได้ คนอื่นเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาที่เขาไม่ไปต่อ ที่เขาอยากจะนั่งพักหยุดหรือว่าถอยหลังไม่ไปต่อ ไปเส้นทางอื่น มันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของเขา ตัวคุณค่ะ เร่งรีบสปีดอย่างไวค่ะ ไม่ขอพักไม่ขอกลัว เห็นใครพักคุณไม่พักค่ะ คุณจะไปต่อนะคะ ใบต่อไปค่ะ ราชินีถือถ้วย สุดท้ายแล้วคุณจะสมหวังในเส้นทางที่คุณเลือก หน้ากากค่ะ คุณเห็นไหมคะ จริงๆแล้วคุณมีหลายบทบาท เราไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบใส่หน้ากากนะคะ แต่ว่าหลายบทบาทหลายหน้าที่ที่คุณต้องเผชิญหน้า กับบางคนเอาใจจริงแลกมันไม่ได้จริงๆ คุณจะต้องเอาสิ่งที่เป็นเกราะเป็นสิ่งที่ป้องกันตัวนะคะ เข้าหาเขา เส้นทางของคุณมันไม่ได้ง่าย ฉะนั้นค่ะ ความจริงใจแบบใสซื่อมันคงไม่เหมาะกับทุกคนเท่าไหร่ คุณจริงใจคุณใสซื่อกับคนที่ใจบริสุทธิ์ คนที่จิตใจเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย คุณก็ขออนุญาตใส่หน้ากากเข้าหาเช่นเดียวกันค่ะ ดีมาดีตอบร้ายมาก็ร้ายตอบเช่นเดียวกัน ไม่หลบทางให้ผู้ใดนะคะ เส้นทางนี้ค่ะ คุณไปต่อไม่ขอรอผู้ใด พลังงานของคุณเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีเป้าหมายมากๆค่ะ ไม่ยอมเป็นของตายให้กับใครหรือสิ่งใดแน่นอนค่ะ ใบต่อไป เก้าเหรียญเห็นไหมคะ เติมตัวเองจนล้น แต่ว่าคุณก็ตักมันออกนิดนึงค่ะ คุณตักมันออกแน่นอน ถ้าเกิดคนที่ใช่พอจะมาเพิ่มความสุขอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณนะคะ ถ้าหากว่าความสุขของคุณนะคะ มันมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะทำให้ตัวเองไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เว้นที่ว่างให้กับคนที่ใช่จริงๆเข้ามา ถึงแม้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนคุณจะไม่เสียใจนะคะ คุณมีโอกาสเลือก มีโอกาสที่จะให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสกับคนที่ใช่จริงๆ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะบอกเขาไปตรงๆนะคะ ให้เขาไปเจอคนที่ใช่กว่า หรือคุณเองนะคะ ก็จะไม่กักขังตัวเองไว้ในนรกแดนใดเด็ดขาดค่ะ ใบที่สามออกมาดีค่ะ ใบที่สี่ไปดูกันนะคะ อุ๊ย ใบที่สี่ออกมาสองใบเป็นห้าใบนะคะ เราก็จะให้คุณทั้งสองเลยค่ะ ใบที่สี่ใบที่ห้าเป็นสารจากใครบางคนค่ะ ใครคนนั้นนะคะที่เฝ้ารอการพบเจอคุณห้าดาบนะคะ ใครคนนั้นเขาก็เลิกลาความหลังครั้งเก่า อดีตเก่านะคะ ที่มันเคยเจ็บปวดเห็นไหมคะเขาละทิ้งเขาวางมือได้ ตอนนี้โสดสนิทมาก ถ้าเกิดว่าคุณโสดเขาก็โสดเหมือนกัน ทิ้งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังค่ะ ไม่เอาอะไรมาทั้งนั้น เอามาเพียงดอกไม้หนึ่งดอกค่ะ เพื่อรอคนที่ใช่ ส่วนทางเลือกทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เขาขอทิ้ง ขอเททุกความสัมพันธ์ทิ้งไป ตอนนี้อยากเจอแบบรักเดียวใจเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เลยขึ้นค่ะ เป็นไพ่ The Love นะคะ ต้องการอยากจะเจอคุณ คนคนนี้ก็เลยมาตามหัวข้อของเราเลยค่ะ มีคนคลั่งรักคุณมากมาย จากพลังงานใหม่ของคุณนะคะ คุณเองก็พร้อมที่จะไปโลกใบใหม่ เขาเองก็เช่นกันนะคะ พร้อมมากที่จะไปจักรวาลใหม่ด้วยกันนะคะ แรนดอมนี้ค่ะ คุณกับเขาได้ผ่านทุกบททดสอบ โลกใบใหม่จักรวาลใหม่ค่ะ ที่เขาต้องการอยากจะมีคุณและเขาเพียงสองคนจะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขอดูพลังงานใหม่ตัวตนใหม่ของคุณและเขาค่ะ ณ ที่แห่งใหม่จะเป็นในอนาคตหรือในปัจจุบันก็ตามนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณและเขาใบแรกนะคะ สามเหรียญค่ะ สามเหรียญคือความตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ตั้งใจลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มาก คนคนนี้นะคะดูเหมือนคนบ้ายอนิดนึง ยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายนะคะ คุณชมเขาให้เขาทำอะไรสักอย่าง เขาจะทำอย่างตั้งใจค่ะ เป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็มีความขยันมากๆนะคะ คุณจะเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับใครหลายๆคน คุณจะไม่ต้องเหนื่อยเพียงลำพัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานความรู้สึกนะคะ คนอื่นมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคดีก็คือ คนที่เป็นคนรักของคุณค่ะ จะมีความขยันมากนะคะ ไม่แสดงความไม่เอาถ่านออกมาเลย เขาจะเป็นคนที่ขยันสุดๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ยิ่งมีความขยันสูงมาก จะทำมากกว่าพูดค่ะ ทำให้ใครได้หลายคนนะคะ ต้องแซวต้องอิจฉาคุณ ว่าที่คนนี้ดีจริงๆ โชคดีจริงๆค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามาล่ะ คนของคุณในสายตาของผู้อื่นที่มองมาที่คุณมองมาในความสัมพันธ์คุณนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย The Empress ค่ะ ถ้าหากว่าผู้ชายที่ขยันอดทนซื่อสัตย์เป็นความต้องการของผู้หญิงได้หลายคน คุณก็จะได้แฟนที่เป็นผู้หญิงที่ดี ดีพร้อมไม่ว่าจะเป็นประวัติการวางตัว เส้นทางทัศนคติดี ใครเห็นใครได้ยิน ใครรู้จัก จะต้องยอมรับในความเป็นเธอ เธอจะเป็นคนที่มีหัวใจที่อบอุ่นมากนะคะไพ่ The Empress ออกมา ผู้หญิงเป็น The Empress ผู้ชายเป็นพลังงานสามเหรียญเป็นคู่สร้างคู่สมจริงๆนะคะศีลเสมอมาเจอกัน ต่อให้อดีตจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มันคืออดีตค่ะ ปัจจุบันและก็อนาคตหลังจากที่คุณสองคนมาเจอกัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งที่ดีประวัติศาสตร์ไม่สำคัญค่ะ ตอนนี้ค่ะคุณรักษาเอกราชไว้ได้แล้ว ทั้งคุณ คุณที่เป็นผู้หญิงและคุณที่เป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ จะไม่ให้คลั่งรักไม่ให้หลงไหลได้ยังไงกัน นี่มันคือความโชคดี นี่มันคือความฝันของใครหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะไพ่ใบนี้ค่ะ ข้างหลังค่ะเห็นไหมคะ คนที่ต้องการผู้ชายคนนี้เยอะมาก ต่อคิวเรียงแถวกันเยอะเลยค่ะ เขาไม่ได้สนใจ เขาสนใจอนาคต เขาสนใจสิ่งที่เขากำลังจะทำนะคะ ไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไง คนอื่นจะให้โอกาส จะขอโอกาส จะให้ทางเปิดทาง เขาไม่สนใจค่ะ เป้าหมายของเขาคือคุณเท่านั้น เด็กถือถ้วยนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง ขยัน ซื่อสัตย์อดทน แล้วยังเป็นคนที่ขี้เล่นด้วยนะคะ เป็นคนที่น่ารักค่ะ ชมเก่งนะคะเป็นคนที่หน้านิ่งแต่ปากหวาน แรนดอมนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะเจอคนที่ทรงออกแนวสุภาพ แต่ความน่ารักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีความเป็นเด็กมากเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ มีความเป็นลูกแมวลูกหมา ทำให้คุณรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ที่อบอุ่นจริงๆ คุณจะรู้สึกปลอดภัยและที่สำคัญค่ะ เด็กถือถ้วยของเรายกถ้วยหนึ่งใบให้คุณนะคะ สายบริการสาย support เอาใจเก่ง support เก่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก หรือสิ่งใดที่คุณขาดไปเขาจะเติมเต็ม ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ขาดสิ่งใดเลยนะคะ The Empress ออกมา คือคนที่เก่งคือคนที่ดูแลตัวเองได้ แต่เขาคนนี้ก็อยากจะ support คุณค่ะ ยิ่งคุณดูแลตัวเองดี เขายิ่งอยากเข้าหาคุณ ไม่ใช่ว่าเพราะเขาไม่อยากดูแลคุณนะคะ เขาอยากดูแลคนที่น่าดูแล คนที่สมควรแก่การดูแล คุณนั่นแหละค่ะ เป็นผู้ที่คู่ควรนะคะ ใบต่อไปค่ะ หนึ่งเหรียญสวยงามจริงๆนะคะ พลังงานของคุณผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ เป็นพลังงานที่ไม่ว่าผู้ใดรู้จักคุณในช่วงนี้ เขาย่อมอยากครอบครอง ย่อมอยากรู้จักคุณ คุณเป็นคนที่หาได้ยากอืม ไม่จำเป็นต้องโชว์เยอะ ก็ดูน่ารัก ก็ดูสวย ดูดีมีเสน่ห์ เหมือน The Empress กับหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นเพชรที่หายาก คือแค่ได้รู้จักคุณมันก็คุ้ม แค่ได้คุยกับคุณเพียงหนึ่งครั้ง จะทำให้เขารู้สึกว่าสามารถนำไปโม้ นำไปคุย นำไปบอกกับใครๆได้ว่ามีโอกาสได้คุยกับคุณ คุณจะเป็นเช่นนั้นนะคะ นี่คือพลังงานใหม่ของคุณค่ะ มันคุ้มค่าที่คุณได้พยายามกับตัวเอง ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นมาตกหลุมรักคุณนะคะ เพราะตัวคุณสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองค่ะ วันนี้โอกาสถึงหลั่งไหลเข้าหาคุณ คนที่ชอบคุณ คนที่มาคลั่งรักคุณ มาตกหลุมรักคุณ มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะ ความโชคดีไปตกอยู่ที่คนที่จะได้เป็นคู่ของคุณจริงๆค่ะ สามีในอนาคตของคุณหรือคนที่คุณจะให้เป็นคนรักคนสุดท้ายนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ นอกจากคุณจะเป็นที่หมายตาหมายใจเป็นที่หลงใหลของใครต่อใครแล้วนะคะ ยังจะมีคนที่เข้ามาเสนอหัวใจให้คุณ ทั้งพยายามแสดงตัวให้คุณเห็น พยายามที่จะเข้าใกล้คุณนะคะ ใบต่อไปคุณได้อะไรเอ่ย อุ๊ยไพ่ใบนี้นะคะ รวมถึงคนที่เคยรักเคยรู้จักคุณนะคะ ก็อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อยากเข้ามาจีบใหม่ ทำความรู้จักกันใหม่ ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง จะเป็นเพื่อนได้ไหมล่ะ เป็นพี่น้องได้ไหม เขาจะมาแนวๆนั้นนะคะ แต่เขาไม่ได้อยากจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ เขาอยากกลับมายืนที่เดิมข้างๆคุณ อยากมาเป็นคนของใจของคุณ ถ้ากลับมาแบบตรงๆ ขอโอกาสง่ายๆ กลัวว่าคุณจะไม่ให้ กลัวว่าคุณจะมองว่าเขาไม่มีชั้นไม่มีเชิง ฉะนั้นค่ะ เขาจะเข้ามาแบบมีกลยุทธ์ เข้ามาแบบเป็นเพื่อนปะล่ะ เป็นพี่น้องไหมล่ะ เป็นคนรู้จักก็ได้นะ เอาหมาเอาแมวมาอ้างบางคนนะคะ เคยมีลูกก็จะเอาลูกมาอ้าง เพราะตอนนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ใครต่อใครต้องการ คุณไม่เรียกร้องความสนใจค่ะ คุณตัดคุณปล่อยเลย ใครอยากไปไปเลยแต่ตัวคุณปังขึ้นเฮงขึ้น ทำให้เขารู้สึกเสียดายเสียใจค่ะ ใครๆก็บอกว่าเขาเนี่ยโง่จริงๆเลยที่ออกไปจากชีวิตคุณ ชีวิตใหม่ของเขาคนใหม่ที่เขาไปเจอ น่าเบื่อไม่น่าสนใจ ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เขาตัดสินใจผิด เขาพลาดไปจริงๆ โอกาสที่คนเก่าคุณจะตามส่องตามง้อสูงมากนะคะ สำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้ค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ให้คุณอีกสองใบค่ะ อีกสองใบเขาก็มาจริงๆนั่นแหละค่ะ คุณจะให้โอกาสหรือไม่ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ แต่เขาต้องการหมุนเวลากลับมาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่มีคุณ คิดถึงความอบอุ่นของคุณ ความใจดีของคุณ คนที่ไม่เหมือนใคร คนที่ทำให้เขาตกหลุมรักได้สุดหัวใจในวันนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ของคุณและเขามันเกิดอะไรขึ้น เขาถึงได้ออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้ค่ะ อยากกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราต้องปิดไว้ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่หุ่นนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ คิดถึงคุณเป็นอย่างมาก อยากจะมีคุณไว้ข้างกายอีกครั้งหนึ่ง คุณดูเป็นหน้าเป็นตาให้กับเขามากนะคะ ถ้าได้คุณคืนมาในช่วงนี้มันคงจะเป็นฝันดีที่สุด คงจะเป็นปาฏิหาริย์โลกคงเอียงให้เขาเป็นอย่างหนัก เขาคิดเขาพร่ำเพ้อเขาจินตนาการไปนะคะ เพราะอยากได้โอกาสจากคุณนั่นเองค่ะ แต่เขาจะได้โอกาสนั้นหรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มให้คุณนะคะ โอ้โห ไม่เอาค่ะ คุณไม่เอา แค่คิดเรื่องคุณเก่าคุณก็มองบนแล้วนะคะ จะไปสนใจคนเก่าทำไมในเมื่อชีวิตคุณปังเกินต้าน คนใหม่ก็น่าจับน่าจอง น่าจุดๆๆเยอะแยะมากมายไปหมด จะกลับไปเอาคนเก่าทำไมนะคะ เห็นไหมคะ คนเก่าได้แต่เฝ้ามองได้แต่ส่องค่ะ เพราะคนใหม่พลังงานใหม่มันน่าหลงไหล คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ปังมากที่ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นหน้าตาฐานะ ดีกว่าคนเก่าทั้งหมดเลยค่ะ การเอาอกเอาใจการ support ก็เต็มที่ ไม่ต้องร้องขอไม่ต้องร้อยเขาปรับตัวค่ะ เขาปรับเวลก่อนที่จะมาเจอคุณ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วก่อนมาเจอคุณนะคะ คนที่ใช่ในเวลาที่พร้อม ฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงคนเก่าคุณมองบนอย่างเดียวนะคะ ไม่สนไม่เอา ไม่เป็นเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนลอยๆแบบเพื่อนเฟซหรือพอที่จะเป็นมิตรได้คุณก็ให้เป็นนะคะ เป็นเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อให้เขาค่ะได้มีโอกาสได้เห็นความสุขของคุณ คุณไม่ได้ประชด คุณไม่ได้ประนามเขานะคะ แต่แค่คุณไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาเป็น ไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาคิด คุณโฟกัสที่ความสุขของคุณ คนใหม่ คนที่ใช่ คนที่ปัง คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขมีพลังค่ะ นี่คือแรนดอมของผู้ที่จะถูกคลั่งไคล้ ถูกหลงไหลอย่างหนักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณถูกรัก ความรักของคนที่รักคุณให้คุณมากพอ คุณจะมีพลัง คุณจะไม่รู้สึกต้องการหรืออยากได้อะไร เพราะเขาทำให้คุณเองค่ะ จะไม่มีการเรียกร้องใดๆนะคะ ไม่เครียดไม่เหนื่อย ไม่ต้องเฝ้ารอใครไปถึงฝั่งอีกต่อไป เสือบินลอยออกมาเลยนะคะ มีอำนาจในตน รู้สึกมีพลังที่จะก้าวต่อ ไม่ขอก็จะให้นี่คือคนที่จะได้เป็นเนื้อคู่คุณจริงๆนะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณ อำนาจใดในตัวเขา เขาจะยกให้คุณทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีอีโก้ ไม่มีฟอร์มใดๆไม่นะคะ ลดทั้งหมดกำแพงทุกด้าน แปดสิบ ด้านเขาจะพังเพื่อคุณ นี่คือคนของคุณอย่างแท้จริงนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเด็กน้อยในหัวใจของคุณค่ะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ได้เจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอ ไม่คิดว่าจะได้เจอ คุณก็จะได้เจอ โอกาสเป็นของคุณ คุณให้โอกาสตัวเองมันไม่ผิดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในอดีตนะคะ คุณจะถูกกักขังเอาไว้รวมถึงใครหลายๆคน ที่ถูกขังในปัจจุบันด้วย ไม่ยอมปลดล็อกตัวเองออกจากกองทุกข์จมอยู่กับใครบางคน ที่ทำให้พลังงานของตัวเองนะคะ ลดลงเหนื่อยล้ารู้สึกเบื่อแต่ไปไหนไม่ได้ นี่คือเส้นทางวัดใจว่าคุณนะคะจะเลือกก้าวข้ามสิ่งที่เป็นบททดสอบไป หรือจะฝังตัวเองไว้ตรงนี้ชั่วนิจนิรันดร์กับความรักที่เราจินตนาการว่ามันคือรักแท้แล้วแต่คนแล้วแต่วาระนะคะ เลือกสิ่งใดสิ่งนั้นคู่ควรกับคุณค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะสำหรับนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณ เป็นไปไม่ได้ว่าคุณจะฝังตัวเองไว้กับเงาที่มืดมนนะคะ เพราะจิตวิญญาณคุณมันเกิดมาเพื่อเปล่งประกาย มันเกิดมาเพื่อเป็นอิสระเป็นเสรี จะขังตัวเองไว้ในสุสานทำไม คุณเกิดมาเพื่อแสงสว่าง ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ในถ้ำนะคะ อันนี้คือไพ่บอกกับคุณนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ใบต่อไปค่ะ นี่คือสารที่พิเศษที่สุด ฝันของคุณจะเป็นจริงแน่นอน จิตวิญญาณคุณจะเป็นอิสระค่ะ วันพระใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ รวมไปถึงวันที่ เจ็ด แปด พระจันทร์สีเลือดที่กำลังจะมาถึง คุณจะถูกปลดล็อก คุณจะได้รับกองบุญเก่าของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใดนะคะ คุณจะถูก up level เพื่อให้เข้าสู่เส้นทางนั้น พลังงานของคุณจะเติบโต คุณจะกล้า คุณจะท้าทายกับชีวิตมากขึ้น คุณจะไม่อาย คุณจะไม่หลบมุมนะคะ ใครหลายๆคนที่ถูกดึงดูดเข้ามา ตั้งแต่เด็กคุณอาจจะเป็นคนขี้อาย มันก็เลยทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตช้า ไม่ว่าใครเคยบูลลี่คุณหรือคุณจะเป็นคนที่ครอบครัว support ทุกอย่าง จนไม่ได้ออกไปทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะคะ จากนี้ต่อไปค่ะ คุณจะเป็นอิสระ คุณจะต้องได้ทำ ถ้าหากว่าคุณไม่สมัครใจทำ โลกก็จะส่งสถานการณ์มาให้คุณค่ะ เพื่อให้คุณปลดล็อกตัวเอง ให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณควรจะทำจริงๆนะคะ ใบต่อไปค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ เห็นไหมคะ บินไปเลยค่ะ จิตวิญญาณของคุณเหมือนนกที่เป็นอิสระนะคะ พร้อมโผบินไปในที่ที่ในฝันของคุณ คุณต้องได้ไปแน่นอน หรือสิ่งที่รอคุณ อยู่อีกฝั่งของขอบฟ้านะคะ คุณจะได้ไป คุณจะได้เห็น อันนี้คือไพ่บอกนะคะ เราไม่ได้บอกให้คุณต้องบินไปแตะขอบฟ้าที่ใด แต่มันเป็นไพ่เล่าเรื่อง ถ้าหากคุณถูกดึงดูดเข้ามานะคะ มันมีส่วนที่เป็นพลังงานของคุณด้วย อีกหนึ่งใบปิดจบให้คุณค่ะ มงลงเลยค่ะ คุณคือผู้ที่ตัดสินใจแล้วว่าจะให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จ ให้ตัวเองมีความสุข ไม่จำเป็นว่าจะมีความสุขแบบใคร หรือเหมือนผู้ใดไม่นะคะ โลกของคุณจักรวาลของคุณนี่แหละค่ะ คุณพร้อมมากที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง คนที่คุณรักก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาพร้อมมากที่จะกระโดดเข้ามาเป็นคู่บุญคู่ support ให้คุณ คุณจะถูกหลงไหลจากพลังงานใหม่ จากตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะถูกรักอย่างหัวปักหัวปั๊ม คุณจะถูกหลงไหลแบบที่ไม่มีผู้ใดคาดการณ์มาก่อน ว่าความรักแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่คือผู้ที่โชคดีเป็นอย่างมาก ในเรื่องของพลังงานและความรักนะคะ คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ